Save แกงไตปลาสมุนไพรเน้นๆฝรั่งไม่รู้ ขอรีบ save แกงไตปลาก่อนนะคะ อาหารไทยรสชาติจัดจ้านที่คนไทยหลายคนชื่นชอบ แต่กลับติดอันดับหนึ่งของเมนูยอดแย่ของโลกจากเว็บไซต์ Taste Atlas แต่ในทางกลับกันถ้าเราลงลึกเข้าไปที่วัตถุดิบรายละเอียดของแกงไตปลาจะเห็นว่าเต็มไปด้วยประโยชน์มากมาย ที่ครบเครื่องอยู่ในเมนูเดียว หายากนะคะ ทีนี้เรามาดูที่มาของแกงไตปลาก่อน แกงไตปลาหรือแกงพุงปลาเป็นเมนูอาหารยอดฮิตของคนใต้โดดเด่นด้วยรสชาติ จัดจ้านที่มาพร้อมกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ มีความเผ็ดร้อนของเครื่องแกงที่มาจากพริกและพริกไทย นอกจากนี้แกงไตปลายังมีพลังงานต่ำ แถมมีสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย เป็นเมนูที่เหมาะกับเพื่อนๆที่รักสุขภาพ ถึงแม้ว่าแกงไตปลาอาจจะเป็นรสชาติที่ไม่ถูกปากคนต่างชาติ แต่ในส่วนประกอบและวัตถุดิบต่างๆ ล้วนมีประโยชน์มากกว่าที่คิด พร้อมแล้วตามหลีมาเลยค่ะ 1. ขมิ้นชัน ช่วยควบคุมน้ำหนัก ปรับระบบขับถ่าย ช่วยขับลม 2. ใบมะกรูด ช่วยลดความดัน แก้โรคลักกระปิดลักกระเปิด 3. ข่า แก้อาการท้องอืด ช่วยขับลม ช่วยย่อยอาหาร 4. ตะไคร้ช่วยขับปัสสาวะ แก้ปวดท้องช่วยล้างพิษออกจากร่างกาย 5. พริกสด เป็นสมุนไพรที่ช่วยขับเหงื่อ ช่วยย่อย ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง 6. ฟักทอง ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง กากใยก็สูงช่วยลดอาการท้องผูก 7. กระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ 8. มะเขือเปราะช่วยลดระดับน้ำตาล 9. หัวหอมช่วยต้านเชื้อหวัด ช่วยเจริญอาหารและดูแลระบบหัวใจ มีประโยชน์สมุนไพรตั้ง 9 ข้อ คนต่างชาติรู้ไหม ไม่รู้ลีขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากแกงไตปลารสชาติเผ็ดร้อนและมีรสเค็ม จึงไม่แนะนำให้กินน้ำแกงมากเกินไป และแนะนำให้กินควบคู่ไปกับเครื่องเคียงอื่นๆ เช่น ผักสดต่างๆ ปลาทอด เพื่อไม่ให้ไตทำงานหนักเกินไป แล้วเพื่อนๆในช่องนี้ช่วยกันกด save แกงไตปลาด้วยนะคะ เพราะความสุขเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดี ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ บาย